นะครับก็ขออนุญาตปหนึ่งได้หยิบโชว์เนี่ยอันนี้เขามอบมาให้เมื่อกี้ผมก็เลยมาโชว์ให้ท่านเห็น อินทผลัมเป็นผลไม้ที่ มีราคาแพงมาก นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวอีกในอนาคต นะครับเป็นเหมือนที่เราปลูกเราเปิดกันวันนี้นะครับเป็นเรื่องของ ในอนาคตเขาจะทำสวนอะโวคาโดเขาจะทำสวนลำไยพันธุ์ใหม่ ผมก็เพิ่งมีความรู้พันธุ์ พันธุ์มาจากอินโดนีเซียโลละห้าร้อยบาทต่อไปจะมีสวนแบบนี้เกิดขึ้น นะครับในพื้นที่ของอำเภอเรา นะครับเพราะฉะนั้น พวกเราก็สามารถที่จะ ไปดูเรียนรู้เรียนแบบได้ นะครับก็วันนี้เนี่ยต้องขอบพระคุณ แม่แม่ทุกคนนะครับที่เอาของมาขายเราอยากให้ตลาดหน้าอำเภอตรงนี้เนี่ย เป็นตลาดสินค้าเกษตรเป็นตลาดสินค้าโอท็อปของพี่น้องชาวอำเภอด่านขุนทดของเราใครมีอะไรที่พอกินแล้วก็เอามาวางขายได้ ใครมีอะไรที่อยากจะมาจำหน่ายเป็นสินค้าตัวใหม่ก็มาแนะนำได้นะครับเพื่อให้ชาวตลาดเพื่อให้พี่น้องเราส่วนราชการได้รู้และก็จะได้ไปประชาสัมพันธ์ต่อ นะครับ อินทผลัมเนี่ยของเขาเนี่ยมีคนจองไว้หมดแล้ว เขาไม่ได้ขายบ้านเราเขาไปส่งภาคใต้เขาไปส่งคนที่ คนอิสลามเขากินอินทผลัม สี่จังหวัดภาคใต้รอคิวรอรับ นะครับเราก็บอกว่าปลูกเยอะแล้วจะไปขายที่ไหนเขาบอกเขามีตลาดรอรับแล้ว นะครับเทพไพทองที่ผมได้ไปสัมผัสเขาก็มีตลาดรองรับ เพราะฉะนั้นพวกเราต้องหาช่องทางอย่างอื่นนอกจากเราปลูกพืชที่เราทำกันอยู่ นะครับวันนี้เรามา ช่วยในการกระตุ้น ให้ส่วนราชการได้มาให้ภาคเอกชนในพื้นที่ได้มาช่วยกันกับแม่ค้าในการที่จะ เอาผักเอาอะไรมาขาย นะครับก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันสิริพรหวังดีกลางนะคะเป็นประธานเครือข่ายโอท็อปอำเภอด่านขุนทดค่ะแล้ววันนี้มากับสินค้าของกลุ่มนะคะคือกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์ผ้าค่ะเป็นโอท็อปสามดาวกับสี่ดาวนะคะสินค้าของกลุ่มเอ่อจะเป็นส่วนมากจะเป็นงานแปรรูปนะคะเราไม่ได้ผลิตผ้าผืนนะคะ อ่าอันดับแรกเริ่มแรกเดี๋ยวเอาเป็นกระเป๋าดีกว่าเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นกระเป๋าที่ผลิตจากผ้าขาวม้านะคะ ก็จะมีหลายไซส์ให้เลือกนะคะ อันนี้จะเป็นงานผ้าขาวม้าเป็นงานผ้าขาวม้าอัดผ้ากาวค่ะ อ่าก็จะมีหลายไซส์ให้เลือกแล้วต่อไปก็จะมีอันนี้จะเป็นหมวกนะคะ
อเนกประสงค์
อันนี้จะหมวกอเนกประสงค์ค่ะอันนี้จะใส่ได้สองด้านนะคะอันนี้ก็จะผลิตจากงานผ้าขาวม้าเหมือนกันนะคะ อ่าแล้วก็จะใช้ได้สองด้านนะคะอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นผ้าพื้น ถ้าอ่าคุณลูกค้าคนไหนไม่ชอบใส่ลายนะคะก็จะอ่าบางโอกาสก็จะใส่ผ้าพื้นก็ได้นะคะ
ครับผมสวัสดีครับป้า วันนี้มานำเสนออะไรครับ
ค่ะ เสนอไม้กวาดนะคะไม้กวาดก้านมะพร้าวกันค่ะไม้กวาดน้ำนะคะ ไม้กวาดตามที่แบบใช่แล้วแล้วก็
มีไม้กวาด
ไม่ไม่ ไม่กวาดอ่อนค่ะถักได้ทำด้วยมือตัวเองค่ะ แล้วก็ เอ่ออันนี้สำหรับกวาดตามบ้านคนเฒ่าคนแก่นะคะเพราะว่านั่งเดินลำบากค่ะ
สวัสดีค่ะ ตัวนี้จะเป็นกลุ่มผ้าทอมือบ้านกุโดกนะคะ จะมีหลายรูปแบบค่ะ ตัวนี้จะเป็นผ้าถุงนะคะ หัวแดงกินแดงค่ะ สามารถสั่งเป็นทีมได้นะคะ เดี่ยวก็สั่งได้ค่ะ ตอนนี้ขายอยู่แค่ผืนละห้าร้อยเองค่ะ แล้วก็จะมีผ้าขาวม้านะคะ สั่งเป็นทีมได้เป็นผืนได้นะคะ ตอนนี้เราจะทำเป็นผืนใหญ่เลยค่ะนี่ค่ะ จากผ้าขาวม้า ผืนที่ว่า เอาไว้แค่ ถือนะคะ แต่ตอนนี้เราจะเอาทำเป็นตัดเสื้อได้ค่ะสวรีผู้ชายก็ได้นะคะ ผ้าตัวนี้จะเป็นแบบเก่าค่ะ จะหน้าเล็กค่ะ ค่ะ จะหน้าเล็กนะคะ พอตัดเสื้อจะออกมาเป็นรูปแบบนี้ได้นะคะนี่ค่ะ นี่ก็สั่งเป็นทีมได้นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ผักสดบ้านดอนตะนินใหญ่นะคะ ผักสดปลอดสารปลูกในดินนะคะ อันนี้คือ butterhead นะคะ อ่า หลายท่านอาจจะยังไม่ได้คุ้นเคยนะคะ เพราะส่วนใหญ่จะรู้จักกับ green oak ค่ะ อันนี้เรียกว่า green oak ส่วนตัวนี้จะเป็น cos นะคะ สดกรอบหวานทุกต้น อันนี้คือ cos ค่ะ อันนี้คือหญ้าหวานนะคะ ที่เราใช้เวลาแปรรูปผลิตภัณฑ์เป็นน้ำดื่มเพื่อสุขภาพนี่นะคะ
อันนี้เนาะ
ค่ะ น้ำผักสลัดนมสดหญ้าหวานค่ะ
ครับอันนี้คือหน่อไม้ดองบ้านเรานะครับหน่อไม้ต้มเป็นไม้ไผ่ป่าจากบ้านเราครับ ที่บ้านสัตว์จระเข้ของชุมชนของเรามีต้นไม้ไอ้มีก็ไผ่ ป่าขนาดใหญ่ประมาณสามสี่ร้อยไร่ครับ เราได้รวมกลุ่มกับพวกชาวบ้าน กับพวกแม่บ้านครับเอาหน่อไม้มามาสับ ทำเป็นหน่อไม้ดองครับเพื่อเป็นผลิตภัณฑ์ขายเพื่อต่อยอดครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็นนี่ครับเป็นพริกแกงครับพริกแกงตำมือของเราครับตำด้วยครกกระเดื่องสมัยโบราณของเราเนี่ยครับ เราทำไม่มีไม่มีส่วนผสมอะไรครับมีพวกเครื่องเทศต่างๆเลยแหละครับ
ดิฉันเป็นผู้ใหญ่บ้านโคกสามัคคีหมู่สิบเอ็ดตำบลหนองไทรนะคะ ที่นี่คือบ่อเป็นบ่อมีบ่อปลาเป็นของตัวเองนะคะ สนับสนุนโดยประมงค่ะ เวลาเขาท่านออกไปนะคะ ก็จะมีปลาแห้ง แล้วก็ปลาส้ม แล้วก็เป็ดเอ่อไข่เค็ม แล้วก็จะ ก็จะมีน้ำพริกเผาเป็นกุ้งนา กุ้งสด แล้วก็ เป็นกุ้งนาเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็น กุ้งเสียบนะคะ แต่เอากุ้งนามาทำอันนี้มะม่วงกวนค่ะ เพราะว่าที่บ้านปลูกมะม่วงนะคะ อันนี้มะม่วงแก้วค่ะ แล้วก็มีมะม่วงอย่างนี้นะคะ ที่บ้านก็จะทำเมนูหลากหลายเป็น การถนอมอาหารนะคะ ก็จะสอนชาวบ้านไว้ว่าให้ถนอมอาหารเยอะๆ ก็จะมีพริกมีอะไรก็จะมีมาขายไปเรื่อยๆ ก็จะเปลี่ยนตามฤดูกาลค่ะ